สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องตระกูล Pritzker นะคะ
ครับ ตระกูลเจ้าของเครือโรงแรม Hyatt ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องโรงแรมนะคะ เราจะมองให้เห็นถึงเครือข่ายอำนาจทางธุรกิจ
และการเมืองด้วยใช่ไหมครับ ที่มันค่อนข้างซับซ้อน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งพวกเขาสร้างขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ผู้อพยพ
ครับ
จนก้าวขึ้นมาเป็นผู้มีอิทธิพลคนสำคัญของประเทศได้
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็กลั่นมาจากบทความแล้วก็บันทึกหลายชิ้นเลยครับ
ครับ ที่เขาเจาะลึกประวัติศาสตร์ กลยุทธ์ แล้วก็ผลกระทบของตระกูลนี้
เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ครอบครัวผู้อพยพครอบครัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะผม
เขาสามารถสร้างเครือข่ายอำนาจที่มันโยงใยทั้งการเงิน อสังหาริมทรัพย์
การศึกษา
การศึกษาการเมือง ได้ยังไงกัน โดยเฉพาะการตัดสินใจแบบว่าก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองอย่างเต็มตัวในยุคหลังๆ นี้ด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นนี่ต้องย้อนไปชิคาโกเลย ต้นศตวรรษที่ 20
ครับ นิโคลัส Pritzker ผู้อพยพชาวยิวจากยูเครน
เริ่มจากสำนักงานกฎหมายเล็กๆ ค่ะ แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ คือแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งเขาบอกว่า
ครับ
แทนที่จะทำคดีทั่วไป เขาเลือกที่จะเชี่ยวชาญกฎหมายธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ไปเลย
อ๋อ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นบันไดขั้นแรก ๆ เลยนะครับ ในการสะสมความมั่งคั่ง
ใช่ค่ะ ต่างจากตระกูลดังอื่นๆ อย่าง Rockefeller ที่มาจากน้ำมันงี้ พวก Pritzker นี่คือใช้ความรู้กฎหมาย
ครับ
เป็นเครื่องมือสร้างฐานะแบบเงียบ
เป็นการวางรากฐานที่ฉลาดมากเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ จากทนายความเขาก็ค่อยๆ ขยับมาลงทุนโดยตรง
แล้วก็เข้าสู่วงการการเงิน อสังหาริมทรัพย์เต็มตัว
จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ย เกิดขึ้นในทศวรรษ 1950
อ๋อ รุ่นหลานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เจ Pritzker หลานชายของนิโคลัส Pritzker แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า เจเนี่ยมองเห็นช่องว่างในตลาด
ช่องว่างอะไรครับ
คือโรงแรมที่พักใกล้สนามบินครับ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ อ๋อจริงด้วยค่ะ
ปี 1957 เขาเลยตัดสินใจซื้อกิจการโรงแรมเล็กๆ ชื่อ Hyatt House ใกล้ๆ สนามบิน LAX
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของอาณาจักร Hyatt ที่เรารู้จักกัน
ครับผม
แต่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นว่าเจไม่ได้มองแค่เรื่องที่พักนะคะ
ครับ เขาบอกเรื่องอะไรครับ
เขามองไปถึงการสร้างประสบการณ์มากกว่า แล้วก็ตัวเขากับน้องชายโรเบิร์ต Pritzker เนี่ยก็นำแนวคิดใหม่ๆมาใช้เยอะเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
เช่นการออกแบบล็อบบี้แบบ atrium ที่มันดูโอโถง เปิดโล่ง
อ๋อ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyatt ยุคแรก ๆ เลย
ใช่ค่ะทำให้มันต่างจากโรงแรมทั่วไปในยุคนั้นไปเลย
ครับ และความเก่งกาจเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ
ยังไงต่อคะ
เขาใช้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย การเงินมาสร้างโครงสร้างบริษัทที่ ค่อนข้างซับซ้อนมาก
อย่างเช่น Marmon Group
ใช่ครับ Marmon Group นี่คือกลุ่มบริษัทที่รวมธุรกิจหลากหลายมาก ตั้งแต่การผลิตทางอุตสาหกรรม ไปจนถึงบริการทางการเงินเลย
แล้วก็มี Pritzker Organization อีกที่ดูแลการลงทุนต่าง
ครับ โครงสร้างแบบนี้มันช่วยให้เขาบริหารจัดการอาณาจักรธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ได้
ๆ โดยที่ไม่เป็นเป้าสายตามากนัก
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังสามารถโยงใยการลงทุนไปที่อื่น ๆ ได้ด้วย
สถาบันการเงิน หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยอย่าง University of Chicago
ครับ ผ่านการบริจาคการเข้าไปนั่งในบอร์ดบริหาร
แต่แน่นอนเส้นทางมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็ชี้ไปที่ความท้าทายเหมือนกัน
มีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีการประท้วงของสหภาพแรงงาน เรื่องเงื่อนไขการจ้างงานในโรงแรม
อืม เรื่องนี้เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ หรือมีข้อกังขาเรื่องการใช้อำนาจทางการตลาดที่อาจจะเข้าข่ายผูกขาดในบางธุรกิจ
แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ เรื่องการจัดสรรทรัพย์สินมหาศาลช่วงต้นทศวรรษ 2000 อันนั้นก็เป็นข่าวใหญ่พอสมควร
ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจต่อจากนี้ คือแทนที่เขาจะจัดการปัญหาอยู่หลังฉากเหมือนเดิม
ครับ
เขากลับเลือกกลยุทธ์ที่ต่างออกไป
คือก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองอย่างเปิดเผยเลย
ใช่ค่ะ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเขาให้ข้อสังเกตว่า นี่อาจจะสะท้อนความเข้าใจใน
จิตวิทยาของอำนาจ
ประมาณนั้นค่ะ ว่าการมีที่นั่งมีเสียงในโต๊ะตัดสินใจนโยบายโดยตรงเนี่ย มันมีพลังมากกว่าการเป็นแค่ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ เข้าใจได้ครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นเพนนี Pritzker นะครับ
หนึ่งในทายาทรุ่นที่ 3 นอกจากเป็นนักธุรกิจหญิงที่เก่งแล้ว ปี 2013 เธอก็ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐ
ในสมัยประธานาธิบดีโอบามา
ค่ะ ซึ่งการแต่งตั้งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการต่อยอดจากเครือข่ายการสนับสนุนทางการเงินที่ตระกูลเขาสร้างมานานในแวดวงการเมือง
ครับ แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้น ปี 2019 JB Pritzker น้องชายของเพนนี่
ค่ะ
ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการรัฐอิลลินอยส์
โห อันนี้ตำแหน่งใหญ่มากในระดับรัฐเลยนะคะ
ใช่ครับ มีอำนาจบริหารสูงมาก แล้วแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเขาใช้ทรัพยากรส่วนตัวเนี่ย เยอะมากในการหาเสียง
อันนี้คือตอกย้ำการเปลี่ยนผ่านเลยจากตระกูลที่เคยใช้ทุนขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง
ครับ กลายมาเป็นผู้เล่นหลักที่มีอำนาจกำหนดนโยบายโดยตรง
ทั้งระดับประเทศระดับรัฐเลย
ชัดเจนมากครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมเส้นทางของตระกูล Pritzker ได้ว่า เป็นการเดินทางจากสำนักงานกฎหมายเล็กๆ ในชิคาโก
ครับ
สู่การสร้างอาณาจักรธุรกิจระดับโลกอย่าง Hyatt Marmon Group
ก่อนที่จะผันตัวเองเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองแบบเต็มตัว ผ่านบทบาทของเพนนีแล้วก็ JB Pritzker
ค่ะ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังทุนที่อาจจะดูเหมือนซ่อนเร้นอยู่
ค่ะ
มาสู่การเป็นผู้กำหนดทิศทางนโยบายสาธารณะอย่างเปิดเผย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามเชิงขบคิดที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ที่บทความต้นทางหลายชิ้นเขาได้ทิ้งท้ายเอาไว้
ว่าอะไรคะ
เวลาที่เราเลือกตั้งผู้นำในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เรากำลังเลือกบุคคลที่จะมาบริหารประเทศอย่างแท้จริง
หรือว่า
หรือว่าเรากำลังเลือกตัวแทนของกลุ่มผลประโยชน์หรือกลุ่มทุนที่อาจจะไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นอย่างชัดเจนเสมอไป